ก็สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ คลิปนี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับสัปดาห์ที่ สี่ ของคอลเลกชันเต่านินจานะครับที่ไป collab กับทาง Hello Kitty and Friends นะผมก็ตัวนี้ผมเป็นตัวที่ เจ็ด นะครับ ก็ตัวนี้มีชื่อว่า อันนี้ผม Cinnamoroll กับ Donatello นะครับผม Donatello ก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่ เจ็ด นะครับ ตัวเนี่ยมันเคยออกมารอบหนึ่งนี่ตัวนี้ นี่ครับผมแต่ว่ารอบเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาแกะตัวกล่องกันดีกว่า ตัวกล่องก็เหมือนเดิมนะผม มีรูปหน้าตาแบบนี้กล่องสีจะแตกต่างกัน แล้วก็มีโลโก้ที่แสดงถึง ลิขสิทธิ์เนี่ยมีของ ซาริโอนะครับ แล้วก็นี่ครับ Cinnamoroll นะครับผม ประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ด้านในกล่องนะผมก็ เหมือนเดิมนะผมเนี่ยมีการ์ดให้แบบนี้ครับ นี่ตอนนี้จะ X กับ Hello Kitty นะครับ ด้านหลังก็ Cinnamoroll ครับผม X กับ Donatello นะครับผม นี่แหละตัว figure นะครับ พอเราแกะออกมาแล้วครับ นี่ ก็จะเป็นตัวสีขาวแบบนี้ครับ จะตัดนะผมชัดเจนด้านหลังก็จะเป็นกระดองเต่านี่มีหางมนๆกันดูครับ ดูสองตัวนี้ผม มีความเหมือนกันนะครับ ท่าทางก็แตกต่างกันนิดนึงนะผม ด้านนี้จะเหมือนกับ หัวเนี่ยจะ โน้มลงมานิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวแบบตรงนะผม เท้าก็ลักษณะการยืนก็จะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเท้าใหญ่กว่านะครับผม นี่ โอเคนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เหมือนสีนี่ครับ กระดองบริเวณหน้าอกเนี่ยก็จะ คนละสีกัน ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยด้านหลังเหมือนกันหรือเปล่า ด้านหลังสี มาสังเกตเนี่ย ด้านหลังมีความแตกต่างกันนะครับผม กระดองเนี่ยจะใหญ่กว่านะครับ กระดองตัวสีขาวเนี่ยจะใหญ่กว่าแบบชัดเจนนะครับผม นี่เลยละเอียดดีเทลก็ โดยรวมก็ถือได้ว่าก็ยังเหมือนเดิมนะผม การลงสีก็ ลงแบบแยกสัดส่วนก็จริง แต่ว่าสีเนี่ยไม่ มันแบบไม่ค่อยเรียบเนียนนะผม จะเป็นแบบออก เลอะบ้างไม่ตรงบ้างไม่มีบ้างนะเช่นตรงนี้หน้ากากเนี่ยด้านบนเนี่ยไม่มีสีนะครับ ประมาณนี้เลย Make in นะตัวนี้ Make in China นะครับผม เป็นตัวที่ เจ็ด นะครับ ส่วน ตัวการ์ดเนี่ยมันจะมี คิว อาร์ code ใช่ไหมครับ ก็สามารถไปสแกนเล่นเกมได้ครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ ตัวละครให้เราเลือกเล่น แล้วก็มี สาม ด่านนะครับผม แต่ละด่านต้องเก็บเหรียญไม่ครบจะไม่ผ่านนะครับ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code นะครับบริเวณหน้าจอตรงหน้าจอแบบนี้ไปเล่นกันได้นะครับผม ถ้าใครไม่ได้ซื้อตัวชุด Happy Meal นะครับผม แต่ว่าเกมรอบนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะน่าเล่นกว่าเกมอื่นๆของที่ McDonald's ที่จัดมานะครับผมก็ประมาณนี้เลยตัวที่เจ็ดใครได้ตัวที่เจ็ดแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายนะครับผมตอนนี้รีบไปเก็บกันนะผมจะได้ครบกันสักทีนะครับผมประมาณนี้เลยตัว Cinnamoroll นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันตัวสุดท้ายนะครับ อี พี ที่แปดนะครับผมเป็นตัวที่แปดในสัปดาห์นี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าไปแล้วครับผมไว้เจอกันครับสวัสดีครับ